โดยอาการที่เราจะพบในสุนัขแล้วก็แมวที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ เราจะเจอสี่อาการหลักๆด้วยกัน อาการแรกคือปัสสาวะเยอะนะคะ การที่ปัสสาวะเยอะเกิดจากน้ำตาลเนี่ยมันหลุดลอดออกมากับปัสสาวะ มันก็ทำให้ความเข้มข้นของปัสสาวะเยอะ ก็เลยต้องดึงน้ำออกมาเยอะๆในปัสสาวะนะคะ ก็ทำให้ร่างกายขาดน้ำ ร่างกายก็เลยต้องกินน้ำเข้าไปทดแทน กลายเป็นอาการกินน้ำเยอะนะคะ และน้ำตาลที่อยู่ในกระแสเลือดนะคะ มันสูงอยู่อย่างนั้นก็จริง แต่มันเข้าไปทำงานในเซลล์ไม่ได้นะคะ ร่างกายกับสมองก็จะสั่งว่า อ้าว ไม่มีน้ำตาล เพราะฉะนั้นก็หิว ร่างกายก็หิว เซลล์ก็หิว ก็เลยต้องมีอาการที่สาม คือกินเยอะขึ้นนั่นเองนะคะ และอาการที่สี่นะคะ ก็คือแม้ว่าจะกินเยอะเข้าไปแล้วนะคะ หรือกินปกติก็ตามเนี่ยแหละ แต่ไม่สามารถเอาน้ำตาลไปใช้ในเซลล์ได้ ก็จะมีการสลายไขมัน สลายกล้ามเนื้อสะสมในร่างกาย เกิดเป็นภาวะน้ำหนักลดนะคะ ถ้ามีสี่อาการเนี่ยก็จะเป็นอาการคลาสสิกสุดๆของโรคเบาหวานเลยนะคะ แต่ถ้ามีการเกิดเบาหวานร่วมกับโรคอื่นๆ อย่างเช่นโรคตับอ่อนอักเสบนะคะ หรือว่าโรคไตหรือโรคฮอร์โมนอื่นๆเนี่ย อาการอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้เป๊ะๆ อาจจะมีอาการอื่นของโรคแทรกซ้อนเนี่ยเกิดร่วมด้วยค่ะ นอกจากสี่อาการที่หมอเล่าไปข้างต้นนะคะ อีกหนึ่งอาการที่เรามักจะพบในน้องหมาแล้วทำให้ต้องนึกถึงโรคเบาหวานก็คือเรื่องของต้อกระจกนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอาการของต้อกระจกที่เป็นค่อนข้างเร็วนะคะ แล้วประกอบกับสี่อาการที่หมอพูดถึงไปเนี่ย อย่าลืมนึกถึงโรคเบาหวานด้วยนะคะ